กิจกรรมใหม่นะครับทางด้านของเทพสูงเทพโบราณหนึ่งในกิจกรรมของสงครามเทพครับเดี๋ยววันนี้เรามาลองตีกันดูสักหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับกิจกรรมนี้มีทั้งหมด3 phase ใน1 stage นะครับเดี๋ยวมาดูกันลุ้นของรางวัล
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamerนะครับวันนี้เราก็อยู่สัปยุทธ์ในจานเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับกับกิจกรรมหนึ่งในกิจกรรมของสงครามเทพนะครับเป็นหมวดที่2คือเทพสูงโบราณนะครับโอเคจานพอดีจานมาตีช้านะครับเดี๋ยวเวลามันจะไม่ทันนะครับเดี๋ยวเรากดเริ่มเลยมันจะกดหาห้องให้กับเรานะครับโดยในห้องนี้เนี่ยเราจะเตรียมหมด3 phase ก็คือตีปีกฝั่งซ้ายตีปีกฝั่งขวาแล้วก็ตีบอสตรงกลางนะครับโดยเราเนี่ยจะต้องเอาอันดับให้ดีๆนะครับอันนี้จะบอกเลยว่าเราต้องเอาอันดับให้ดีๆนะครับเนื่องจาก เวลาที่เราเนี่ยได้ทางด้านของบอสที่เป็น buff แล้วเนี่ยเวลาเราตีตัวกลางบอสเราจะตีแรงขึ้น 400% ต่ออันดับที่เราได้ที่1นะครับถ้าเป็นได้ที่1นะ2ครั้งนะครับมันจะเป็นทั้งหมด 800% ซึ่งบอสตัวกลางเราจะทำ damage โหดมากนะครับเนี่ยมันตีฝั่งซ้ายตีฝั่งขวาครับมันจะเหมือนแนวตีกระดูกครับซึ่งจานจะไม่ได้รีบอะไรนะครับค่อยๆ buff ไป ค่อยๆ buff ไปนะครับคือมุมกล้องอันนี้มันเล่น auto ยากมากๆครับยากสุดๆเลยนะครับเขาทำมุมกล้องมาได้ยากมากดังนั้นจะแนะนำว่าให้ตีด้วยมือครับตีด้วยมือไปเลยง่ายกว่าแบบแล้วมัน เป็นอะไรที่ดีกว่านะครับก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยก็ กำหนด skill ไม่ให้มันเบิ้ลมันอะไรมากเกินไปครับโอเค ค่อยๆตีครับ โอ้แต่ว่าจารเจอคนที่เป็น FC ด้วยนะเนี่ยจะรีป่ะถ้าจารจำไม่ผิดนะครับ โอเคอันนี้เราก็ไปก่อนนะฮะจารจะไม่รีบนะครับค่อยๆ buff ไปก็คือให้ทุกอย่างมันวนๆไปก่อนนะครับ โอเคเสร็จแล้วปุ๊บโอปีกด auto ครับอันนี้เนี่ยจารจะเล่นแบบดั้งเดิมก็คือแบบตีกระดูกนั่นแหละนะแต่ว่าเวลามันมีไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับก็ buff ดีๆอะไรดีๆก่อนแล้วค่อยเปิดก็ได้ เพื่อที่จะไม่ทำให้ turn อ่ะมันวนไม่ได้ครับ โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปโชว์ตอนช่วง 50% ครับ นะอย่างที่บอกไปนะครับว่าเราเนี่ยเวลาที่เราได้บอสนะครับได้บอส damage มาแล้วเนี่ยเราจะได้เนี่ยอันดับที่1เห็นไหมทำ damage ร่างหลักสูงขึ้น 400% ครับซึ่งอันนี้บอกเลยว่ามันจำเป็นมากๆนะครับที่2เนี่ยทำร่างหลักสูงสุด 200% ดังนั้นถ้าเราได้2 phase 400 400 เป็น 800 ครับบอกเลยว่าร่างหลักไม่มีทางมีใครมาสู้เราได้แน่นอนนะครับไม่มีใครมาสู้เราได้แน่นอนโอเค มาช่วงเวลาทำ damage ของเราใกล้มาแล้วครับ อ่ะทำ damage ไปเลยครับ 40% ไม่รู้ว่าจะได้ที่1หรือเปล่านะแต่ว่าที่1 damage เขาไปไกลมากนะครับ เขาถือว่า damage เขา ไปไกลจัดเลยอ่ะ
用你的身躯秩序。
ถือว่าจารช้าไปเล็กๆน้อยๆด้วยนะเมื่อกี้มัวแต่พูดนะครับโอเครอบนี้ได้ที่2หรอ แต่ว่าที่2ได้ 200% คือตัวกลางเนี่ยโอกาสได้ที่1ยากมากนะแต่จารตามเมื่อกี้ที่จารเล่นมาจารได้ที่1มา2ตานะครับก็คือ มันได้ buff เต็มเลยนะ buff เต็ม 800% นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับได้เท่าไหร่ได้เท่านั้นแหละนะ
任何人，小龙，开我的小龙，跟我一起保护大家，
战胜自己，我做得到。
เรียกว่าเอาเท่าที่ได้นะครับไม่น่าได้แล้วที่1เขาน่าจะ ไกลเกินไปครับโอ้คนนี้ที่1ไกลมากครับ อ๋อโหพลังเขาอย่างเยอะเลยคนนี้ครับพลังเขาเยอะมาก
我做得到。
เราได้ที่2ครับได้ที่2มาในรอบนี้นะครับ จริงๆความจริงจันจะใส่นารีสมุทรมานะแต่ว่าทีมดั้งเดิมที่จันจัดไว้มันเป็นหัวอู่แต่ก็ไม่เป็นไรครับ
小龙，跟我一起保护大家。
ตามไม่ทันนะ damage เขาค่อนข้าง แรงมากๆเลยนะครับอันนี้คือทีมดั้งเดิมที่จะเล่นในทูตสวรรค์นะครับจะไม่ได้เปลี่ยนนะก็ทีมดั้งเดิมที่เราเล่นนั่นแหละนะครับ โอเค phase แรกเราได้ที่2ครับ นี่เห็นปะเขาได้ที่1ไปครับ ได้ที่1เขาได้ buff เต็มที่เลยบอกเลยว่าถ้าเขาได้ buff เต็มที่เนี่ย โอกาสที่เราจะได้ที่1ในการตีตัวหลักเนี่ยยากมากเพราะว่าเขาทำ damage สูงขึ้น เยอะมากๆครับ นะ damage สูงขึ้นถึง400% ครับ อย่างที่บอกว่าโอกาสในการเล่นมันก็
神光护体之下，
ยากขึ้นอ่ะ
九宝琉璃塔真身。
战胜自己，我做得到。
การกดผิด เมื่อกี้ไปกดไม่ได้กดไอ้นั่นไว้ก็เลยกลายเป็นว่าออกไปตีไปเลยนะครับความจริงจะให้ buff ก่อน
用你
เมื่อกี้ถ้าทำเหมือนตีกระดูกนะค่อยๆ buff ไปก่อน สัก 50%แล้ว ค่อยว่ากันอะไรเงี้ย แต่ความจริงมันจะมีที่เราสามารถเปลี่ยนกำลังพลได้ถ้าเขาแนะนำเนี่ยเป็นแมวเห็นปะ แนะนำทีมแมวแต่ว่าทีมแมวจาน damage มันไม่ได้เยอะแค่หกปิกทีมเดียวนี่แหละจบๆนะครับ
琉璃幻彩。
นะ คิดว่าน่าจะเหมาะเหม็งเชวงมากองสุดละนะครับ แต่ว่าที่ว่าคุณชื่อทูนเขาน่าจะมา
是你最大的错误。
เฟ สท้ายเหมือนเดิมอะ phase แซงอะแต่ว่าจานเกลียดมุมกล้องไอ้นี่มากนะเกมเนี้ยไอ้โหมดเนี้ยครับมันมุมกล้องมันยากมากเลยอะ
任何人，
ไม่เข้าใจว่าเขาทำไมถึง
跟我一起保护大家。
ทำมุมกล้องแบบเนี้ยมันดูยาก
小瞧我，是你最大的错误。
นอกจากมันดูยากแล้วเนี่ยมันยังทำให้เราเล่นยากด้วยนะครับ เฮ้ยบัฟหลงหลุด โอ้จบแล้ว ที่2จะได้หรือเปล่าด้วยซ้ำ มันเบิ้ลอะไรติดใครไม่รู้มองไม่เห็นตัว จิ้มก็จิ้มยากครับ ไอ้โหมดเนี้ยมันจะทำแล้วมันจะหมุนแผนกล้องทำไมก็ไม่รู้อ่ะ คือแบบ
跟我一起保护大家。
มันยากมากเลยอ่ะauto ไปเลยแล้วกันครับมันทำอะไรไม่ได้ละ มันทำยากมากมันเล่นยากครับ คือโหมดเนี้ยมันจะหมุนแพนกล้องทำมะเขืออะไรก็ไม่รู้แล้วแถมแบบ
战胜自己。
อะไรก็ไม่รู้เนี่ยแบบแพนกล้องเสร็จไม่พอนะยังแบบตัวละครยังกายทงกายแท้เปิดมาปุ๊บ เราก็มองไม่เห็นตัวละครอีกอะ รอบนี้ damage น้อยมากๆเลยเพราะว่า buff หลงหลุด ทำอะไรไม่ได้ครับ
流光溢彩。
มันคือสนามที่ ไม่สามารถแก้ตัวได้อะถ้าให้พูดกันแบบตรงๆนะครับแล้วก็ที่1เนี่ยยังไงก็ที่1แน่นอนยาวๆนะครับอย่างที่บอกไปว่าถ้า buff damage 800% ก็คือแล้วแต่เราจะเจอห้องนะครับแล้วแต่เราจะเจอห้อง แล้วก็สามารถซื้อโควต้าเพิ่มได้นะ อันนี้แนะนำว่าถ้ามีเพชรเนี่ยก็ซื้อได้นะเพราะว่าในนี้ได้ของรางวัลดีมากๆโคตรแนะนำเลย โอเค จานก็จะได้ buff มานะครับเห็นไหมมันจะจบปุ๊บพอเริ่มสนามเนี้ยนะปุ๊บมันจะมี buff ขึ้นตรงบนหัวเราครับ
你们的痛苦，浇筑我的强大。
คือคนที่เขาได้ buff ที่1อ่ะมันจะขึ้น 800% บอกเลยว่าเขาทำ damage แบบสบายมากอ่ะ 800% นะ damage สบายมากเลยครับจารเคยดองได้มาแล้วตาที่แล้วอ่ะคือ damage จารแบบ
琉璃塔金身，
ฉีกอ่ะ ฉีกแบบเหมือนฉีกไก่เลยอ่ะแบบ damage คนเราแบบ
琉璃彩。
คนละ feel กับคนที่ไม่มีเลยอ่ะ
国魂降临，我唱之身，
เสียดายมากเมื่อกี้ไม่ได้มายังไงคนชื่อทูนเขาได้จะได้ไปครับที่1ในสอง phase นี้นะครับ
无人可逃，噬魂之窗。
เขา แบบกระโชกโฮงห้านิดหน่อยเขาก็น่าจะได้แล้ว แต่ว่า damage 200% ก็ไม่ใช่ว่าเลวร้ายนะบางคนก็อาจจะมีพลังเยอะๆแต่ว่า ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบแสดงพลังตัวเองออกมานะครับ
神光护体之下，无人能伤我分毫。
จานจิ้มอะไรต่ออะไรยากมากเลยนะแบบโหมดเนี้ย จิ้มใครก็จิ้มยาก
想瞧我，
นี่จิ้มตัวนี้แม่งเลยมันไส้
是你最大的错误。
รอให้กายแท้หมดนะครับจิ้มยาก
绝不允许任何人伤害我的小龙。神光护体之下，无人能伤我分毫。
โหเห็นปะ damage ของคนชื่อทูนเขาแค่ต้นเกมแล้วเนี่ยแค่ต้นช่วง buff นะครับเห็นไหม damage เขาจะฉีกไปละเริ่มฉีกไก่ละ นะครับ คือจะอยากจิ้มหัวอู่อะแต่แบบมุมกล้องมันไม่ให้จานเลยอะโอเคได้ละ โอเคหัวอู่ buff ไปก่อนแล้วกันลูก นะช่วงนี้
浇筑我的强大。
นะครับ หัวอู่ก็เปิดกายแท้วิญญาณยุทธครับ แล้วก็เตะติดไฟ boost damage จริงๆอยากเริ่มชาร์จตอนแบบเราเต็ม5 stack ของ6ปีกนะ6ปีกได้4 stack เลยครับ ในหมวดนี้ไม่ยากครับหมวดนี้ไม่ยากมันก็แนวตีกระดูกแหละนะ ก็แต่ว่าเวลาบอสมันมีเวลาไม่เยอะมากขนาดนั้นนะครับ
负隅顽抗吧。
โอเคไปลุยครับ ใส่เต็มสูบแค่นั้นเองแค่นี้ก็เป็นช่วงทำ damage ละไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ
这就是给你的节日礼物。
โอเคหออู บูทให้เราสุดๆแล้วครับ
痛苦，交出我的强大。
เราน่าจะได้ที่2ป่ะเห็นป่ะที่1 damage มันฉีกมากครับเห็นไหมมันฉีกแบบมันฉีกไปเลยข้างบนเห็นไหม เขาได้ของรางวัล16กล่องนะครับเราได้12นะไม่เป็นไร12ก็ยังดีครับ12ก็ยังดีนะก็เราได้ buff มา 400% นะครับก็คือ200 200แต่เขาได้มา800คือธรรมดาเขา damage มากกว่าเราอยู่แล้วนะครับแล้วเขาได้ buff 800ก็คือ จบข่าวเลย จบข่าว ในการคุยเลย โอเคก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็ได้เพชรด้วยนะแล้วก็ได้พวกกระดูกต่างๆนะครับแต่ว่ารอบนี้เหมือนดวงไม่ค่อยดี นะครับที่2เห็นไหม แนะนำเขาเล่นครับแนะนำเขาเล่นนะครับครั้งหนึ่งก็ใช้เวลาจากการตีเนี่ยก็คือประมาณ10นาทีครับแล้วเราสามารถซื้อโควต้าได้เพิ่มนะครับก็คือตามจำนวนVIP แหละของจารซื้อได้3โควต้านะคนอื่นที่ เขาเรียกว่ายศน้อยๆน่าจะได้ประมาณครั้งหนึ่งหรือ2ครั้งอะไรนี่แหละถ้าจารจำไม่ผิดนะ อ๋อถ้าไม่ได้ที่1ส่วนใหญ่คนนะชอบออกอันนี้จารได้ที่2เพราะเขาออก สงสัยกลัวเสียโควต้าอันเดบ damage อันดับ3ไม่เกี่ยวหรอก แต่ก็ได้ลูก SP มารีอยู่นะทุกคนจารว่ามันก็ ดีอยู่นะจริงๆซื้อโควต้าเล่นต่อได้นะถ้าใครจะ แมป ทำเป็นเล่นผลประกอบการก็ดีเนี่ย <coughs> กระดูก2ชิ้น2ดาว ว้าวว้าวเลยนี่
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงได้บ้างครับสำหรับทางด้านของกิจกรรมทางด้านของสูงเทพโบราณนะครับถือว่าเป็นของรางวัลที่ดีมากๆนะแล้วก็ลงเล่นไปเถอะนะครับได้อันดับเท่าไหร่ก็วัดดวงกันนะครับมันจะมีรางวัล last hit ด้วยแล้วก็รางวัลหลักที่เราได้ด้วยนะครับแล้วแต่ ถ้าเราได้เป็นที่1มันก็จะค่อนข้างง่ายหน่อยนะแต่ว่าถ้าเราเป็นที่2นี่ก็ ของรางวัลก็จะอาจจะ เช็คดวงนิดนึงเพราะว่าที่1เหมือนจะได้เพชรด้วยมั้งเพราะว่าจารย์ได้เพชรมารอบหนึ่งที่เป็นที่1รอบแรกนะครับ ก็ฝากกันมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ชอบยังไงก็อย่าลืมฝากกันไว้ด้วยนะครับฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ